ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
แม่ทัพภาคที่ 4 ย้ำผู้บังคับบัญชาที่ดีต้องมอบหน้าที่สร้างความร่วมมือมีความเข้าใจเพื่อสร้างความเข้าใจร่วมใจแก้ปัญหานำพาสันติสุขสู่ชายแดนใต้อย่างยั่งยืนค่ะพลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่ 4 และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 และคณะผู้บังคับบัญชาได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อจัดทำร่างแผนเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปี 2568 ระหว่างวันที่ 3-6 มิถุนายน 2568 ที่โรงแรมหาดแก้วรีสอร์ทอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาค่ะเพื่อขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตามนโยบายสำคัญของรัฐบาลให้มีประสิทธิภาพรัดกุมมากยิ่งขึ้นค่ะโดยมีผู้แทนจากส่วนอำนวยการกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าเข้าร่วมประชุมค่ะด้านพันเอกเจษฎาปิยสุวรรณรองผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าได้เปิดเผยค่ะว่าผลการประชุมครั้งนี้ส่งผลให้ผู้เข้ารับการประชุมนำความรู้ที่แลกเปลี่ยนกลับไปทบทวนและพัฒนาการปฏิบัติงานในหน่วยที่รับผิดชอบได้อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นตามกรอบแนวทางการแก้ไขปัญหาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อนำพาสันติสุขสู่พื้นที่ค่ะโดยผู้เข้าร่วมประชุมมีความมุ่งมั่นตั้งใจแลกเปลี่ยนประสบการณ์และสำนักนโยบายและแผนกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าจะได้นำข้อมูลครั้งนี้ค่ะกลับไปพัฒนาปรับแก้ไขแผนยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาพื้นที่ให้รัดกุมและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะด้านพลโทไพศาลหนูสังได้ระบุถึงการนำหลักการแนวคิด ADM หรือ Army Design Methodology คือส่วนผสมของการสร้างการมีส่วนร่วมผ่านการคิดอย่างสร้างสรรค์และการคิดเชิงวิพากษ์ค่ะที่เหมาะกับการวางแผนการแก้ไขปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยการเปลี่ยนข้อกำหนดเป็นข้อปฏิบัติให้พลเรือนฝ่ายปกครองและฝ่ายทหารร่วมวิเคราะห์วิพากษ์ทบทวนปัญหารวมถึงวิธีแก้ปัญหาพร้อมย้ำค่ะว่าผู้บังคับบัญชาที่ดีต้องรู้จักการแบ่งมอบหน้าที่สร้างความร่วมมือสร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกันเพื่อเดินทางไปสู่เป้าหมายเดียวกันคือสร้างความเข้าใจร่วมใจแก้ปัญหานำพาสันติสุขค่ะทั้งนี้กรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าขอพี่น้องประชาชนโปรดใช้วิจารณญาณไตร่ตรองถึงข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเพื่อไม่ให้ตกเป็นเป้าหมายจากกลุ่มผู้ไม่หวังดีที่หวังทำลายสังคมพหุวัฒนธรรมต้องการให้เกิดความแตกแยกในสังคมส่วนการติดตามผู้กระทำผิดทุกภาคส่วนจะเร่งรัดสืบสวนสอบสวนหาตัวมาลงโทษตามกฎหมายให้เป็นที่ประจักษ์แก่สังคมต่อไป พร้อมเดินหน้าเชื่อมภาครัฐประชาชน เปลี่ยนผ่านความขัดแย้ง สู่สันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืนค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th